สวัสดีครับวันนี้ก็พาเพื่อนมากินสักไกลเลยนะ มากินแถว บางขุนเทียนนะครับชายทะเล นะครับวันนี้เป็นร้านดังร้านหนึ่งเลยนะ นะครับร้านทานทะเล อยู่เส้น บางขุนเทียนชายทะเลครับขับมาเรื่อยๆเลยนะก็ อาหารอร่อยนะครับ ร้านใหญ่ตกแต่งสวยเหมาะสำหรับมากินเป็นครอบครัวนะในตอนกลางวัน ตอนกลางคืนเขาก็มีกิจกรรมเยอะมี มีดนตรีมีอะไรด้วยนะ นะครับช่วงนี้ไม่รู้มีเปล่าแต่ผมไปกลางวันมานะครับอันนี้ก็เป็น กุ้งผัด ผักบรอกโคลี อร่อยดีครับน่ากิน เมื่อกี้ก็เป็นปลาหมึก ผัดพริกเผานะ อร่อยดีเหมือนกัน นะครับอันนี้เป็นวิวด้านหลังนะสวยนะ ด้านหลังก็วิวสวยมากเลยนะน่าไป นะครับ เนี่ยน่าไปมากเลยนะ นะครับ วิวสวยเดินมีที่ให้เดินเล่นถ่าย นู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแถวพระรามห้านะอยู่ในปั๊ม คันเทคนะครับ เจียวหมูต้มยำนะ ลองไปชิมกันได้ รสชาติโอเคอะราคาไม่แพง สี่ห้าสิบบาท นะครับ กินของถูกเราก็กินได้นะ นี่อันเนี้ย อันเนี้ยสิถูกจริงเนี่ยห้าสิบบาท ดูดิ โอ้โหแบบ ลูกชิ้นกี่ลูกวะเนี่ยสิบกว่าลูกอะนะครับเป็นหมูเด้งหมูเด้งนะครับตรงแถว ตรงข้ามวัดตรีนะครับ ร้านดังมากร้านอยู่มาเปิดเป็นเป็นสิบสิบปีแล้วร้านนี้ นะก็ลองมากินได้ นะครับจอดรถวัดตรีแล้วก็เดินข้ามฝั่งมานะครับ อร่อยมากเจ้านี้ นะครับอันนี้ก็เป็นร้าน บุฟเฟ่ เกาหลี หน้าบ้านผมเองเลยนะครับหน้าบ้านมีบุฟเฟ่เกาหลีกินด้วย นะครับ ชอนคิงชอนคิงเนี่ย ไม่รู้อ่านอย่างนี้ป่ะนะนะครับ อ่ารสชาติโอเคนะรสชาติโอเคสองร้อยกว่าบาท อยู่หน้าบ้านโอ้โห <laughs> ไปหาที่ไหน นะครับอยู่แถวสวนผักเนี่ยนะครับลองเสิร์ชดูนะ รสชาติใช้ได้นะครับรสชาติใช้ได้เลยนะครับ ราคาสองร้อยกว่าบาทคุ้มค่า นะครับบุฟเฟ่นะครับ นะครับก็เป็นน้ำซุปเกาหลีเลยอะนะข้าว โอเคทุกอย่างเลยนะน้ำซุปข้าวอะไรโอเคหมดนะลูกชิ้น นะครับ โอเคเลยนะราคานี้คุ้มมาก นะครับซุปอร่อย อันนี้น้ำซุปต้มยำนะ แล้วก็น้ำซุปธรรมดา น้ำซุปทั่วไป แล้วก็น้ำซุปต้มยำ นะครับ ก็มีทั้ง เบคอน เนื้อหมูเนื้อไก่ เกี๊ยว ลูกชิ้นสาหร่ายอะไรเงี้ยมีหมดนะฮะ นะครับ ที่สำคัญอยู่หน้าบ้านด้วยนะครับ <laughs> ดีมากเลย เนื้อปลาก็มีเห็นไหม นะครับ อันนี้ก็กลับมาร้านยกโคกอีกแล้วนะครับ ก็เป็นส้มตำ กับ ยกโคกแถว แถวสวนผักเนี่ยนะครับ ลองเสิร์ชใน Google เอา ยกโคกกับ นะครับ ก็มีทั้ง ต้มยำแล้วก็ ก็มีสเต็ก มีอาหารไทย แล้วก็มี ส้มตำด้วยนะ <laughs> ฟิวชั่นกันดีจริงๆนะ มาร้านเดียวได้กินครบนะ ทุก เมนู ทุกนั่นเลยนะ ทั้งไทยจีเอไทยฝรั่ง อีสานแล้วมีหมด นะครับ อันนี้ก็เป็นร้าน ข้าวแกงนะครับ แถวปั๊มปตทที่เปิดใหม่ตรงกาญจนาภิเษกอะนะครับ ที่ผมพาไปรีวิวมารอบสองรอบแล้ว นี่ร้านเปิดใหม่ เออแล้วมีข้าวแกงขายด้วยราคาไม่แพงนะครับ สี่ห้าสิบหกสิบ แต่ว่ารสชาติได้แบบ โอ้โห รสชาติเป๊ะมาก อร่อยมากนะครับ ไปลองแวะกินกันนะ ปิดท้ายด้วยเอ่อข้าว
อ่ะวันนี้เราอุดหนุน Get Food <laughs> นะ อันนี้เป็น
กุ้งผัดพริกเผานะ
ร้านนูริคาเฟ่นะครับแถวบรมราชชนนี
สั่งใน Lazada นะเอ้ยสั่งใน Lazada สั่งใน
น่าจะใกล้ๆสายใต้ใหม่นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอ่อ
อ่าข้าว ผัด
Get Get โปรแกรม Get
ข้าวกุ้ง
Get หรือ อะไรเนี่ยแหละนะ
ผัดน้ำพริกอะไรสักอย่างนะครับนะน่ากินไหม
นะครับร้านเขาอยู่แถว
แต่ว่าจริงๆอะผมจะโชว์นี่โชว์ชา
สายใต้ใหม่เนี่ย ลอง search ดูได้นะ ใครอยู่แถวสายใต้ใหม่เนี่ยลอง
ชาชาในรูปมันจะเป็นครึ่งครึ่งอ่ะเนี่ย
search ร้านเขาดูได้ รสชาติโอเค แต่ว่า
ครึ่ง
ไอเนี่ยอร่อย นม นมเนี่ยอร่อย
นะครับ น่ากินน่ากิน
ไอชาชานมอร่อย
นะก็เป็น
สองสีเห็นไหม <laughs> นะ ลองดูกันนะ
รีวิวสั้นๆจาก
นะครับ